โหลดเร็วอ่ะ ครับมันก็โหลดเร็วอย่างนี้แหละ โหลดได้ครบ3อันนะครับมันจะได้เล่นได้ แบ็คแมนใช้ไร ไวไฟก็ได้ ครับผมก็โหลดได้ครบ3อันมันก็มีนี่ คือ วิธีการติดตั้ง คุณก็ไปอ่านเองนะครับ เพียงผิดพลาดขอไปด้วยครับ สวัสดีครับชาวเกมเมอร์วันนี้ผมมาสอนลงเกม เกมอะไรไม่รู้นะครับแต่รู้เจอบนเว็บ โอ้ พิมพ์เข้าไปว่า โหลด เกม เกมแบ็คแมน เข้าไป เอานิดนึงนะครับเว็บนี้มัน ข้อมูลมันเยอะ สักนิดนึง รอครับรอก่อน มาแล้วครับ ฟรีเกม Android ฟรีเกม Android ผมเห็นน่าสนใจคือ สไปเดอร์แมนขวัญใจประชาชน รอก่อนนะครับมันไฟมันใหญ่ วิธีการโหลดก็ง่ายๆมันมีแค่สาม ไม่รู้สามอะไรอะ เรียกไม่ถูกเลยอะ แบ็คแมน แบ็คแมนคนทอง นี่คือแบ็คแมน นี่ ใส่ตังค์ด้วย โหลดตัวเกมบวกนี่ มันจะมีอยู่3 part นะครับ การโหลดก็ง่ายก็แสนง่าย เกมแบ็คแมน แอปจากคอม ไม่แน่ใจนะมันเป็นเกมมือถือเกมอะไร จะเปิดในคอมได้ก็น่าจะ ขึ้นอยู่ นี่นะครับคุณก็โหลดให้ครบ